เน้นนักปฏิบัติเด้อ เน้นลมหายใจ เน้นบ่คิดหาเหตุผลใดๆทั้งสิ้น <coughs> บ่ต้องไปนึกหาเหตุผลอิหยังกับมันดอกกับสิ่งที่เขามากระทบเฮา บ่ว่าสิเป็นทางกายขนลุก ขนหัวลุกขนคิงลุก ผมตั้งสักล้างก็สร้างมันให้แค่รู้สึกในกายนั่นแหละ บ่ต้องไปหาเหตุผลจักบ่ต้องไปหาสาเหตุมันว่ามันเป็นหยังคือเป็นแนวนี้ผลมันเป็นแนวใดร้ายและดีบ่ต้องหา เสียงลมพัดใบไม้แป๊ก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 นะ บ่ต้องไปหาเหตุผลมัน อยู่กับลมอย่างเดียว ดับ ถ้าจะไปยังไปหาเหตุอยู่ผลมันก็คือยังมีความสงสัยในความสงสัยนั้น ก็ต้องไปหาผลสรุปผลสรุปก็ไปเกิดเท่านั้นแหละจะมีอย่างล่ะนี่รวบเอาเลย <coughs> บอกว่าเฮาเน้น สังเกตจิต ก็ว่าได้แต่ว่าเอากายน่ะเป็นเครื่องอยู่ซะก่อนเพื่อสิเป็นเครื่องสังเกตจิต เดี๋ยวถ้าเฮาบ่มีความสงสัยอิหยังเลยบ่คิดบ่นึกความสงสัยก็เกิดขึ้นมาบ่ได้ เห็นหยังก็สร้าง ได้ยินหยังก็สร้าง ลมพัดอยู่จังซี่ ลมพัดก็บ่ต้องไปหาเหตุผลว่าพัดใบหยังต้นหยัง บ่ต้องไปจินตนาการหาว่าใบไม้มันอยู่แบบนี้มันลมพัดมาแบบนี้มันจังตีแป๊ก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 บ่ต้องไปหา นั่นแหละ หยุดเหตุ ไล่ผล ทั้งว่าบ่ต้องไปหา สื่อของมันบ่ต้องไปสรุปผลของมันบ่ต้องไปว่าอันใดร้ายอันใดดีดอก ถ้าเฮามีความคิดในการรู้เห็นหยังก็แล้วแต่ความกล้าก็สิมีในหันความกลัวสิมีในหัน กล้าก็ไปเกิดกลัวก็ไปเกิดนี่ไหม มองมันสอนจิตตัวเองได้ไหม นั่นแหละ <coughs> กล้าก็ไปเกิดกลัวก็ไปเกิด จักก็ละ ความรู้ทั้งเบิดก็ขอให้แค่ว่า รู้อยู่ในความรู้สึกโตรู้แล้วปล่อยรู้แล้วว่างรู้แล้วถิ่มรู้แล้วบ่ต้องเอามา หาเหตุผลนั่นนะ เห็นหยังก็แล้วแต่ บ่ว่านอกบ่ว่าในนี่แหละ เห็นคนเต็มอยู่เดี๋ยวนี้ก็ซื่อๆอยู่โลดบ่ต้องคิด บ่ต้องคิด ไปเดี๋ยวต้องไปคิดหาเหตุผลกับเขา ที่ร้ายหรืองามก็สร้างมาร้ายหรือดีก็ตามเป็นเรื่องของเขา ที่จริงถ้ามันบ่คิดแล้วมันก็บ่มีร้ายกันมันแล้วมันก็บ่มีดีพร้อมเด้ นั่นแหละ <coughs> ก็จะไปหา ซอกๆแซกๆจับอันนั้นจับอันนี้มาเป็นประเด็นคิดคุยกันอยู่เลิกบ่เป็นแล้วบ่เป็น เห็นทางในก็คือกันบัดนี้เห็นมันบ่ต่างจากฝันดิ <coughs> เห็นพระสาวกของพุทธองค์นั้นองค์นี้มาจังซี่ ก็ต้องไปหาดอกว่าเพิ่นสื่อหยังมาสื่อสารอิหยังกับเฮา มาบอกเฮาว่าจังใด บ่คิดหาเลยมันก็จบแล้วเด้มันบ่ได้ยากเลย <coughs> หลายคนต้องมาแปลนิมิตเป็นนิมิตอีกอยู่ <coughs> หาเหตุผลของนิมิตที่เห็นสิ่งที่เห็นนั่นแหละเอิ้นว่านิมิต แล้วก็มาหาเหตุผลร้ายและดีได้บัดนี้นะ นั่นแหละคำว่ารู้หยังก็สร้างละรู้ละรู้ก็รู้ละละแบบนั้นเด้ มันก็รู้อยู่เจ้าของนั่นแหละแต่ว่ามันบ่นำเข้ามาคิดต่อมันก็เห็นอยู่ในเจ้าของมันก็หูได้ยินในเจ้าของ มันยังสิแล่นคู่พวกคาบอ้อมข้างอ้อมเอวอยู่ก็สร้าง บ่คิดสักอย่างมันสิเกิดหยังขึ้นเด้อ เข้าใจบ่ล่ะ บ่คิดสักอย่างก็บ่มีหยังเกิดขึ้น ถ้าคิดเกิดรู้จักบ่ ก็เน้น <coughs> ทั้งเบิดนี่ก็อยู่ในจิตอยู่ในความคิดนั่นแหละ ถ้าหยุดความคิดได้มันก็อยู่แต่มันมันก็เหลือแต่รู้ มันก็เหลือแต่รู้เหลือแต่ธาตุรู้ เปรียบเทียบสมมติซื่อมันก็ซื่อเด้ ว่าธาตุรู้ ธาตุตาธาตุหูธาตุจมูก ธาตุลิ้นธาตุกาย ธาตุใจรวมเลยเหลือแต่ว่าธาตุรู้ มันบ่ได้ยากดอกมันยากตรงมันอยากไปหาเหตุผล มันอยากไปหาคำตอบมันอยากไปหาอิหยังที่ว่ายกขึ้นมาซื่อๆดอก ที่จริงนิมิตต่างๆเพิ่นอุปมาหรืออุปโลกขึ้นมาเพื่อสิให้คลายความสงสัยของแต่ละคนซื่อเด้ นิมิตต่างๆเห็นนั่นเห็นนี่แล้วมีความหมายว่าจังใดนี่นะ เพิ่นยกแค่คำว่าให้เฮาคลายความสงสัยลงซื่อเด้แต่ยังสงสัยต่อไปอีกอยู่ถ้าได้คำตอบแล้วก็ยังมีความสงสัยไปอีกอยู่เพราะว่ามันบ่เลิกคิด วิธีเลิกคิดก็ลมแหละ ผู้ใดฝึกลมเป็นแล้ว เริ่มต้นแรกอาจจะ ยืนนอน กับนั่งเดินยังจับลมบ่เป็น มันก็ฝึกเดินจับลมมั่ง ต่อมาแม่นลมหาย ก็บ่ต้องไปนั่นกับมันก็อยู่ในความรู้สึกโตบัดนี้ อยู่ในความรู้สึกโตนั่นแหละ บ่แม่นเอาความรู้สึกนึกคิดไปหาผู้อื่นบุคคลสัตว์สิ่งของกับสิ่งที่ตาเห็นหูจมูกลิ้นกายไปสัมผัสกระทบหยังดอก ก็อยู่ในความรู้สึกโตเท่านั้นแหละ อยู่ในกายคือลมหายใจกายในกายอันนึงก็อยู่แค่นี้ ถ้ามันบ่มีลมมันเคลื่อนไปทางว่าอยู่ในความอาการปิติเกิดขึ้นที่เฮาเอา ความรู้สึกโตโดยการเอาจุดอุณาโลมนิ่มๆนวลๆไว้ใน หน้าผากเจ้าของ แม่นความคิดอีหยังสักสร้างมันสิเกิดไปเรื่องใดก็สร้างแต่ความรู้สึกตัว นิ่มๆนวลๆยังอยู่ในตัวเองอยู่นั่นน่ะพบเกิดบ่ได้ แล้วก็บ่ต้องไปห้ามความคิดนั่นความคิดตัวนี้ ปล่อยมันไปโลด สักวันหนึ่งมันปล่อยความคิดเองดอก อันนี้ก็แค่อุปมาอุปไมยอุปโลกขึ้นมาเว้าซื่อๆเด้ ที่จริงบ่ไปสนใจอีหยังเลยบ่นำเข้ามาเลยมันก็แล้วเด้ล่ะ คือบ่ต้องไปคิดนำความคิดแหม <laughs> แล้วก็บ่ต้องคำว่าไปคิดนำความคิดคือไปห้ามความคิดมันคือคิดแนวนี้นะ นั่นแหละ อยู่ในความรู้สึกตัวโลดไผก็ดี สิคิดจังได๋ก็คิดไปเถอะขอให้ความรู้สึกตัวของเฮาเกิดขึ้นได้เอาจุดใดจุดหนึ่งจึงเรียกว่าวิหารธรรมนะ เอาความรู้สึกนั่นแหละเป็นเครื่องอยู่แห่งความรู้สึกของตัวเองอย่าเอาความคิดไปอยู่ในความรู้สึกอันอื่นหนึ่ง อย่าเอาความคิดไปอยู่ในคำว่าอย่าเอาความคิดไปอยู่ในความรู้สึกคืออย่าไปหาเหตุผลมันแหม เข้าใจบ่ว่าอย่าไปหาเหตุผลมันขนลุกก็ขนลุกไปมือกระตุกก็กระตุกไปมือสะบัดก็สะบัดไปสำหรับผู้นั่ง เปลี่ยนเอาหลายๆแบบหลายๆอย่างเลยเว้ยจะไปข้องไปคาแต่จุดเดียว มันสะบัดมันสะบัดโลดมันขาดฟงออกมันจะขาดไปไส นั่นแหละหายใจฝืดหายใจตันก็จะไปสะดุดกับมันจะไปหาวิธีแก้รู้โลด แต่ไปหาวิธีแก้แล้วหังมัดเข่าจัก คือเป็นแนวนั้นคือเป็นแนวนี้หังเทื่อกับลมขาวๆเข้าออกเป็นม้วนอากาศขาวๆคือควันยาสูบ หังเทื่อก็ลมเป็นสีทองสีหยังก็สร้างมันก็ให้มันเห็นอยู่หั่นไม่จะไปสำคัญกับหยังกับมัน นี่แหละมันบ่ผ่านตัวนี้มันเลยบ่ปล่อยมันเลยบ่ปล่อยรู้จักว่าล่ะ ต้องปล่อยรู้นั่นแหละ บ่แม่นเอาตัวที่เอาสิ่งที่เฮารู้น่ะมานึกคิดพิจารณาวิจัยวิจารณ์หาเหตุผลสรุป แล้วก็แค่นั้นแหละ สรุปแล้วก็ยังสิไปหาเหตุผลต่อไปสรุปอีกอยู่ดีอยู่ธรรมดาเด้ นั่นแหละจังว่าเฮา บ่ให้ความสำคัญหยังจักอย่าง <coughs> จึงให้ฝึกอยู่กับลมให้มันนิ่งกำลังลมถ้ามันแน่นเข้ามาแล้วอย่างอื่นๆมันเป็นไปก็เลยให้รู้รู้รู้อยู่หั่นแหละรู้ ว่ารู้สึกตัวทั่วพร้อม อยู่ตลอดอยู่ทุกขณะนั่นแหละ ยืนเดินนอนนั่งบัดนี้ฝึกย่างเฮ็ด ก็รู้สึกตัวว่าเจ้าของอยู่ในปัจจุบันขณะคำว่าอยู่ในปัจจุบันขณะนั่น ย่างไปนำทางก็เบิ่งนำทาง แต่มีความรู้สึกตัวอยู่เด้ บ่แม่นเอาความคิดไปหาอันอดีตบุคคลสัตว์สิ่งของ ที่ไปจดไปจำมาอันละเพิ่นว่าให้ละรู้ก็ละแบบนั้น <coughs> ถ้าตราบใดที่เฮายังไปหาคิดนึกถึงนั่นถึงนี่ไปสำคัญมั่นหมายกับความคิดความนึกความจดความจำอารมณ์มันก็เกิดอารมณ์เกิดภพเกิด ถ้าบ่อยากให้อารมณ์เกิดก็บ่ต้องนำสิ่งใดๆทั้งปวงเข้ามาคิด นั่นแหละ ก็เห็นก็เห็นอยู่หั่นได้ยินก็ได้ยินอยู่หั่นแหละ หยังนิดๆน้อยๆสิไปหาเหตุผลกับมันเฮ็ดหยังสิไปหาวิสรุปหยังกับมัน มันตั๋วเฮา ตั๋วให้เฮาไปคิด ความคิดสร้างภพสร้างชาติเด้อเกิดก็เกิดอารมณ์ทั้งหลาย เห็นหยังก็สร้างหัวมันหยังกูก็รู้อยู่ในลมหายใจกูนี่นะเห็นอยู่ในลมนี่แหละ ตาใจตาจำหยังก็แล้วแต่ มันก็รู้อยู่ในลมคือบ่นำเขามาคิดวิจัยวิจารณ์มันมันก็จบแค่นั้นได้ยินเสียงก็บ่นำเขามาวิจัยวิจารณ์มัน บ่ต้องไปหาสรุปผลมันดอกแค่นั้นมันก็หยุดของมันอยู่หั่น ได้กินหยังก็สร้างหอมนั่นหอมนี่ก็ตามหรือเหม็นก็ตาม สัญญามันบอกได้อยู่ดอกแต่ว่าอย่าปรุงแต่งสัญญาสมมุติว่าเหม็นเน่าคือซากผีซากหมาเน่าซากศพจังซี่ มันรู้อยู่ดอกว่าซากนั่นซากนี่แต่ว่าอย่าคิดปรุงแต่งต่อว่าเขามาหยัง ผีบ่มาเอาบุญบ่หรือว่ามาหลอกกูบ่อิหยังก็สร้างถ้าบ่คิดออกซะอย่างล่ะกล้า ก็บ่มีกลัวก็บ่มี ก็มันว่างมันจะเอาหยังมากล้ามากลัวมันปรุงแต่งต่อบ่ไปหาหม่องสรุปแหม แต่ อยู่ไสก็ได้บัดนี้อยู่ผู้เดียวอยู่ท่ามกลาง ป่าภูเขาบ่มีคนเลยก็สร้างกล้าก็บ่มีกลัวก็บ่มีมันอยู่กับความบ่คิดบ่นึกมันก็ว่างหั่นตัว ฉะนั้นแหละเห็นก็เห็นหยังเบิ่ง เห็นต้นไม้เห็นต้นภูเขาจังซี่มันก็เลยอยู่แบบว่างๆอ่ะนะ ได้ว่างจากสิ่งที่มีเพราะว่ามันบ่คิดแล้วก็ว่างจากสิ่งที่เห็นพร้อมเพราะว่ามันบ่คิด ว่างจากสิ่งที่เห็น พระพุทธเจ้าสิลอยมาก็สร้างตัวบ่คิดบ่นึกแล้วมันก็แล้วตัว ก็สิไปหาเหตุผลเฮ็ดหยังว่าเอ้าเพิ่นจังซั่นเพิ่นจังซี่ที่เฮาได้ยินฟังมามากๆเขาเจ้ายกอุปโลกขึ้นมาซื่อๆดอก เพื่อให้คลายความสงสัยเพื่อให้ว่างซะหั่นน่ะ บางคน เฮาเว้าสรุปเลยเห็นก็สร้างอย่าคิด อย่าไปคิดหาเหตุผลกับมันแน่หยุดเหตุ ได้ยินก็สร้างอย่าคิด อันเสียงหยังเสียงหยังมันหูจักอยู่ดอกอันเสียงหยังเสียงหยังนั่นน่ะ เสียงฟ้าฮ้องฟ้าผ่าเสียงลมเสียงหยังก็แล้วแต่ <coughs> อันนี้ นำประสบการณ์มาบอกให้ฟัง เสียงลมบึ้ม บึ้มกกไม้หักปัวป่าปัวป่าแต่ว่าบ่มีหยังเกิดขึ้นนี่แหม มันตั๋วให้เฮาหันไปเบิ่งจักว่าล่ะ <laughs> หันไปเบิ่งแต่ว่าบ่มี จังซี่นา นั่นแหละ มันบ่ได้ตั้งมั่นแล้ว บ่ตั้งมั่นในความเป็นกลางล่ะบ่ว่างเฉยล่ะ นั่นแหละบึ้มบึ้มมา มันก็นิ่งๆของมันอยู่ตาก็ทั้งๆที่ตาก็เห็นอยู่แต่ว่าเสียงลมก็เหิมเหิมฝนตกฟ้าฮ้องฟ้าผ่าเปียงเปียงปางปางก็มี เฮาก็มันสิคิดให้เฮาหาวิธีหลบเด้อก็ความคิดเฮานี่แหละสิหาวิธีหลบวิธีหลีกนั่นแหละมันกลัวจักบ่ล่ะถ้าออกคิดแล้วเป็นโลด <coughs> บัดนี้ฝนจริงก็มีเด้บัดนี้ ฝนจริงก็มี ตกลมแฮง ง่าไม้หัก ฟ้าผ่าในภูเขานี่ดังดังเด้อพวกเจ้าเด้อ บ่ธรรมดาเด้ ฟ้าผ่าในภูเขานี่ดังเข้าไปจับจิตจับใจเด้ ธรรมดาเด้ เป็นตาย้านคือหยังนี่ น่าสะพรึงกลัวคือหยังเด้ ไปเอียงแต่ละอันแต่ละเทื่อนี่นะ คิดไปคิดมามันก็หาแนวหนีบ่ได้ สู้เลย นั่นความคิดพากล้าล่ะ สู้หยัง สู้ก็ไปนั่งตาก เอ้า ผ่ากูนี่นะ จั่งซี้ก็มีเด้ แล้วก็นั่งสังเกตความคิดเจ้าของเด้นะ จิตในจิต สติกำกับจิตเด้บัด สังเกตนะ ตายนี่ อยู่ไสก็ตาย ฟ้าผ่าก็ตาย บ่ฟ้าก็ตาย ตายเอาเองก็ตาย คนฆ่าก็ตาย เบิดอายุของมัน มันก็ตาย นั่นแหละมันจั่งหดสั้นเข้าหดสั้น เลยบ่คิดอีหยัง ฝนตกบักแฮงๆ ฟ้าก็ผ่า ฟ้าอีหลี ผ่าอีหลี ฝนตกอีหลี ลมอีหลี แต่ว่าความคิดเฮาบ่ไหว บ่ติง บ่หยังเลย เห็นไหม สึงหลึงอยู่ซื่อๆ จืดๆ นะ นั่นละดับ ดับแบบนั้น ก็เลยเป็นบ่คิดบ่นึกหยัง แล้วแต่อิหยังสิเกิด แต่ว่ามันก็รู้อยู่นั่นแหละ หูก็ได้ยินนะ กลางคืนมาก็เสียงไห้แซวแซวว้อยว้อยอยู่ จักเสียงเด็กน้อย จักเสียงผู้หญิง เนี่ย สัญญามันบอกกับของเองอยู่เด้ แต่ว่าเฮาบ่คิดนึกปรุงแต่งต่อแหม ว่าผีบ่ มันมา มันคือบ่ไปเกิดไปขานไปตายหม่องอื่นจั่งซั้นจั่งซี้ มีเบิด บ่คิดต่อออกอะนะ เสียงผู้หญิงไห้ฮือฮืออยู่ ก็เดี๋ยวก็เด็กน้อยไห้แว่แว่ หลายแบบ ก็เดี๋ยวก็หัวคิกๆ แคกๆ ไป มีเบิด แต่เฮาบ่คิดบ่นึกล่ะ ความรู้สึกก็เกิดบ่ได้ กล้าก็ไม่มี กลัวก็ไม่มี เลยว่าความรู้สึกเกิดบ่ได้ ทั้งเบิดก็หยุดความรู้สึกในความพอใจและบ่พอใจนั่นแหละ เห็นจั่งซั้น ว่าเฮาเน้น ไผสิอยู่ไสก็ซ่าง สิอยู่ถ้ำอยู่ผา ที่จริงการปฏิบัติทั้งเบิดก็แค่ทำความรู้สึกอยู่ในกายแห่งเจ้าของหนึ่งเด้อ บ่ยากเด้อ ยึดเอาอันนี้แหละมาเป็นหลักจับไว้ ลมหายใจ ยึดเอาลมหายใจนั่นล่ะ เกิดมาก็อาศัยลมนั่นแหละเป็นเครื่องอยู่มากที่สุด ปฏิตายก็ต้องเบิดลมนั่นแหละ ก็เลยแต่เอาลมหายใจนั่นแหละเป็นเครื่องอยู่ซะ นิ่งอยู่กับลมนั่นแหละ ฝึกไปเรื่อยๆ มันธรรมดาละ ใหม่ๆ มัน ให้มันเห็นจนลึงจนชินจนเคยแล้วครับ มันก็ซื่อๆ ดอกบัดนี้ นั่นแหละ เห็นจนลึงจนชินจนเคยแล้ว เฮาต้องฝึกหัดตัวเอง มันบ่มีผู้ใดฝึกหัดให้ไผได้ เจ้าของต้องฝึกเอาเองเด้ เพิ่นบอกซื่อๆ เด้ เพิ่นละให้บ่ได้เด้อ อันนั้นคืออะไร อันนี้คืออะไร อย่าไปถาม คือภพ คือชาติที่เจ้าสิไปเกิดนั่นแหละ อันพวกอัน อันนั้นคืออะไร แล้วแก้ยังไง บ่ต้องแก้ อย่าไปคิดนะ อย่าไปคิดแก้มันดอก อยู่กับลมโลด แต่อยู่ในลมแล้ว มันก็บ่มีคำตอบคำถามอิหยังดอก บ่มีคำถามแล้วบ่มีคำตอบ อยู่กับลมโลด <coughs> ฝึกไปให้มันชิน ฝึกไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ มันก็ค่อยชินไปของมันเองดอก ทำให้บ่อย ทำให้มาก ทำให้ชิน มันก็รู้ของมันเอง รู้โดยไม่ต้องคิด โดยไม่ต้องนึก มันก็ละทันตัว ละนี่มันบ่ได้ไปละดอก ละนี่คือบ่คิด เท่านั้นแหละ เพราะ